สวัสดีน้อง knowledgeGang ทุกคนนะครับ วันนี้ก็ยังอยู่กับพี่ปุ๊บปั๊บนะฮะ แล้วก็วันนี้แบบว่าจะเดินไปทางไหนเนี่ย มีแต่กลิ่นไอแห่งความรัก เพราะว่าวันนี้มันเป็นวันแม่แห่งชาตินั่นเองนะฮะ แล้วก็ พี่ก็เลยอยากรู้ว่าวันแม่แห่งชาติเนี่ย คุณโปจิเขาจะทำอะไร วันนี้ก็เลยมาแบบว่ามาตามหา แล้วก็เนี่ย ไม่รู้ว่ามันบ้านโปจิหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้เลย แต่จะลองโทรถามก่อนว่าเขาอยู่บ้านป่ะ ที่จริงอ่ะพี่ปุ๊บปั๊บก็อยากกลับบ้านเหมือนกันนะครับแต่พอดีบ้านอยู่ไกลก็เลยไม่ได้กลับก็เลยมามากวนโปจิดีกว่าเพราะว่ายังไงรายการอ่ะรายการเรามีตอนเย็นอยู่แล้ว แต่ตอนกลางวันเนี่ยอยากรู้ว่าโปจิเขาทำอะไร เดี๋ยวลองโทรหามก่อน ไม่รับด้วย โปจิ โปจิอยู่บ้านปะเนี่ย ฮัลโหลครับโปจิอยู่บ้านปะครับ ออกออกมารับหน้าบ้านหน่อยครับ อะ อะไรนะ อ๋อพอดีพอดีมาหาไง พอดีปุ๊บปั๊บมาหา เอา เอ๊ะ สวัสดีโปจิ วันนี้พี่ปุ๊บปั๊บจะพาบุกบ้านพี่โปจิฮะ เพราะว่า
แกหยุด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 
อะไรนะ
แกยังไม่ได้บอกว่าจะมาพามาบุกบ้าน
อ้าวทำไมก็เซอร์ไพรส์
แกอย่ามาสะพายแกอย่ามาสะพายแถวนี้
เอ้ย เอ้ยจริง นี่นี่โอ้โหบ้านพี่โปจิอยู่แถวสุขุมวิทนะฮะน้องๆคนไหนก็สนใจมาก็แวะมากินข้าวได้นะฮะแม่อยู่บ้านปะ
แม่ก็อยู่บ้านนี่ฮะ
เหรอ
ใช่แล้วฮะ
แล้วเอ้ยขอโทษจริงไม่ได้บอกว่าจะมาพอดีตอนกลางวัน
คือแป๊บนึงหยุดหยุดหยุดถ้าอย่างนี้โอเค ถ้าเกิดจะมาถ่ายได้ แต่ถ้าเกิดว่าจะขึ้นไปถ่ายที่ห้อง
เอ้ย
โปรเจ
ไหน
อย่าแกอย่า
ไหนไหน น้องๆครับอยากเห็นเหมือนกันใช่ไหมครับว่าไหนๆเรามาแล้วเราจะต้องไปให้สุด
เออ
แล้วอยู่ที่คำว่าพอ
ครับครับ
<laughs> อะไรครับ
มอกรุณาอย่าครับ ห้องกอรกมากๆเดี๋ยวเข้าไปก่อนดีกว่าเข้าไปก่อนนะ
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปก่อนดีกว่า เข้าไปก่อนนะตามมาเลยครับผม
If I can't have you right now,
ถอดรองเท้าตรงนี้เหรอครับ อ๋อครับผม อ๋อสวัสดีครับคุณพ่อครับโอ้โหนี่อยู่กันพร้อมเลยคุณพ่อของพี่โปจิก็อยู่ครับผม
เพื่อนที่ทำรายการด้วยกันก็ชื่อปุ๊บปั๊บ
อ๋อ
เออปุ๊บปั๊บสบายดี
ครับพ่อครับวันนี้มารบกวนหน่อยครับเป็นวันแม่ด้วยก็เลยอยากรู้ว่า อยู่บ้านเนี่ยโปจิเขาทำอะไรบ้างบอกแม่หรือยังว่าจะมาถ่ายรายการ
ฮะ
แล้วบอกแม่หรือยังว่าจะมาถ่ายแม่
แก แกมาอยู่ดีๆแกก็มาอย่างนี้จะให้บอก
เออ เหรอ
เดี๋ยวรู้สึกว่าคุณแม่นั่งอยู่
อ๋อครับ อ๋อเอาสวัสดีครับคุณแม่ครับสวัสดีครับวันนี้มันเป็นวันแม่ผมไม่รู้จะไปไหนครับเพราะแม่ผมอยู่ไกลฮะผมก็เลยมาหาคุณแม่ฮะ
อ๋อ นั่นคือเหตุผล
<laughs> อะไรนะ ใช่ใช่
นั่นคือเหตุผลว่าทำไมไม่ใช้แม่แกเอง
ใช่ก็ไม่มีแม่ไงแม่อยู่ไกล
แม่อยู่ที่
แม่อยู่ที่เลยครับฝากฝากคิดถึงคุณแม่ด้วยนะฮะสวัสดีครับคุณแม่คุณแม่น่ารักมากเลยอะครับอะไรนะฮะ
อ๋อ
นี่ก็เป็นแม่พี่โปจินะฮะอ่าน้องๆหลายคนแม่พี่โปจิไม่เคยออกสื่อวันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะครับ <laughs>
มาขอบอก
อะไรนะ
ขอบอกว่าจัดเต็ม
โอ้โห
ไม่รู้จริงๆอ่ะก่อนหน้านี้ก่อนที่รายการจะเข้ามาถ่ายนะ
อะไรนะ
เห็นยังใส่เป็นเสื้อยืดอยู่เลยเว้ย
เฮ้ยจริงอะ
เออแล้วพอแม่เห็นหน้ากล้องอยู่ด้านหน้าปุ๊บแม่เปลี่ยนเสื้อปุ๊บปั๊บ
แล้วรู้แล้ว โอ้ยแม่เห็นเร็วกว่าคุณโมจิอีก
ได้ค่ะ
เออ
โอ้โห เออไหนๆวันนี้เป็นวันแม่แล้วแบบอยากถามแม่หน่อยว่า เนี่ยเลี้ยงโปจิมาตั้งนานเนี่ยเป็นเด็กดื้อป่ะฮะ
อ๋อไม่ละค่ะ ก็เป็นเด็กดี
โอ้ย
เพราะแม่สอนดีนี่ค่ะ
<laughs> แน่นอนสิ
อ่าใช่ใช่
เอาแล้ววันนี้ก็เป็นวันแม่โปจิไม่พาแม่ไปไหนเหรอครับ
ก็เดี๋ยวกะว่าตอนเย็นนะฮะทุกๆปีวันแม่ส่วนใหญ่ก็
จะไปทานข้าวด้วยกัน
ไปผ่านทานข้าวด้วยกันอยู่แล้ว
มีคุณย่าไปด้วย
อ๋
ใช
อ่าสาม
่
อ
เป็น generation สามรุ่นเลย
อ๋
ใช
ค่ะ จะมี
่
อ
คุณย่า มีคุณแม่
อ่า
แล้วก็มารุ่นหลาน
ใช
อ๋
่
อ่าส่วนคุณแม่เดี๋ยวช่วงบะช่วงกลางวันคุณแม่ก็จะไปกราบคุณยาย
อ
อ่ากราบคุณยายบ้าน
อ๋อเป็นเป็นเป็นต่อต่อกันไป
อ่าช่วงเช้าคุณแม่ก็จะไปดูแลไปกราบคุณยายวันแม่
ใช่ อืม
นะคะ แล้วส่วนตอนเย็นเนี่ยเราก็จะเป็นของคุณย่า
อ๋อ ปกติเนี่ยกิจกรรมยามว่างของโปจิเขาทำอะไรอะครับแม่
ส่วนมากจะเล่นเกม
ครับ
เล่นเล่นแล้วเขาโตอย่างนี้ไม่ไม่รับเขาได้เหรอเล่นเกมเนี่ย
ครับ อ๋อได้ค่ะคุณแม่ต้องเป็นคุณคุณแม่สมัยใหม่อ่า
อ๋อ
อ่า
ซึ่งคุณแม่จะฝากคุณแม่ทุกๆท่านเลยนะคะ
อ้าว
ครับแม่มองกล้องเลย
ครับ
ว่า
เวลาพูด
ว่าว่าเอ่อเด็กรุ่นใหม่เนี่ยนะคะเขาก็ต้องมีการเล่นเกมเล่นอะไรเราต้องรู้เท่าทันลูกของเรานะคะ
<laughs> อืม อืม
แล้วเราฟังพื้นฐานแน่นให้กับลูกแล้วว่าให้ลูกคิดเองได้ว่าอะไรคือดีอะไรคือไม่ดี
อืม
อันนี้คือฐานที่สำคัญที่สุด
เอ้ยแต่จริงๆนะเพราะว่าแม่ผมจะสอนเวลาแม่ผมมาอย่างเงี้ยจะสอนเรื่องอย่างนี้ตลอดเลยคือสุดท้ายแล้วก็คืออยากให้ลูกไม่ว่าใครเอออย่างผมเองมีน้องชายคนหนึ่งเงี้ยก็คืออยากจะให้ลูกเท่าทันคนอื่น
อ๋อ
อ่าประมาณเนี้ยครับเพราะว่าข้างนอกแม่จะชอบบอกว่าคือเหมือนกับอะไรนะเหมือนกับว่าจริงๆสังคมสมัยนี้มันก็มีเรื่องอะไรที่มันเลวร้ายเยอะแต่ว่าก็คืออยากให้ลูกฉลาดแล้วก็สามารถที่จะเอาตัวรอดกับสิ่งต่างๆที่เข้ามาได้เอ้ย
แล้วตอนเด็กๆอย่างเงี้ย
ค่ะ
อะไร
โปจิเลี้ยงยากป่ะครับแม่
ไม่เลยค่ะ
ไม่ยากจริงอ่ะ
ไม่ยากก็มีอยู่แม่มี
เอ๊ะมีเกมมีเกมแล้วโยน
ออกสื่อหรือเปล่า
ไม่ไม่
ให้
ออกสื่อหรือเปล่า
ไม่ไม่ ไม่ไม่ค่ะคุณแม่จะมีเรื่องเล่าอยู่เล่าหนึ่ง
อะไรนะ อะไร
คุณแม่พา
ไอ้แม่หยุดก่อนเรื่องอะไรแม่
ไปวัดแล้วคราวนี้เรียกแท็กซี่อ่าเรียก
อ๋อ
อ๋อ
แท็กซี่อ่าแล้วคุณแม่ก็เรียกแท็กซี่เสร็จเขาบอกว่า
ฮะ
เอ๊ะ คุณดูเป็นเอ่อคุณพ่อเป็นคนญี่ปุ่นหรือเปล่
เอ
อ๋
า
อ
บอกทำไมพูดภาษาไทยชัดจังเลย
อ
เออ เปล่าคือ
อ๋อคือหน้าเหมือนญี่ปุ่นเหรอครับ
หน้าเหมือนมากเลยค่ะเหมือน
ต้องต้องบอกว่าอะไรรู้ป่ะ
อ๋อ
มากเลย
คนหน้าจีนน่ะยังไงก็เหมือนคือเหมือนทุกประเทศเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งช่วงไต้หวันดังตอนเอฟ
อ๋อ
เอฟโฟเงี้ยเฮ้ยหน้าจีนจีนนะ พอญี่ปุ่นดังก็ญี่ปุ่นญี่ปุ่นช่วงนี้เกาหลีดังเกาหลีเกาหลี
อ่ะ อ๋อ อ่ะตอนนี้เกาหลีนี่คุณหน้าเกาหลีเหรอ
อุ้ยคุณเพื่อนผมไปเกาหลีบอกเจอโคลนผมเพียบเลยเออ
โอ้โห แต่ผมหน้าเกาเหลานะ
โอ้โหไม่กินเส้นนี่หว่า
อะไรนะ
ไม่งอกด้วย
ไม่กินเส้น
โอ้โหไม่งอกอืมเย็นเนี้ยโปรจิจะต้อง
นะคะไม่งอกด้วย ไม่ไม่งอกด้วย
ครับ
ไปทำรายการแล้วจะมีเวลาพาคุณแม่ไปกินข้าวเหรอ
มีดิ
งั้นงั้นเอางี้แล้วกัน
มี
คุณแม่คุณแม่มีเวลาเสมอ
มีอยู่แต่แต่
เอางี้
ไม่คุณแม่มีเวลาเสมอแต่คุณลูกจะมีหรือเปล่า
เอา เอาเอาเอาอย่างนี้แล้วกัน
ว่า
อ่า
คุณอยากให้ผมทำอะไร
อ่าไหนๆมาไหนๆผมมาบุกบ้านโปจิโดยที่ผมไม่ได้บอกทั้งแม่
คุณจะทำยังไง
<laughs> ของคุณโมจิโดยที่ไม่บอกโมจิเลยเพราะว่าผมไม่มีอะไรที่จะทำจริงๆวันนี้ฮะ
อ่า
ก็เลยว่าเอางี้แล้วกันอยากให้คุณโมจิทำกับข้าวให้แม่เคยทำเคยทำเคยทำกับข้าวให้แม่ทานไหม
เพราะคุณไม่มีอะไรจะทำ
ทำอร่อยค่ะ
อร่อยเหรอครับ
ในบ้านนี้นะคะ ทุกคนทำอร่อยยกเว้นคุณแม่คนเดียว
ไม่ไม่
<laughs> คุณแม่
แม่แม่จะมีบางอย่างที่ทำแล้วอร่อย
อะไรนะ
บางบางอย่างคุณแม่แม่จะทำแล้วเก่งมาก
โปจิในในเย็นเนี้ยก็จะต้องไปจัดรายการ
อ่าครับ ฮะ
อาจจะกลับมาดึกหน่อยแต่แบบว่า
ฮะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วรายการมาทำกับข้าวให้คุณแม่
เฮ้ยวันนี้ไม่จัดรายการ
จับรายการที่สามทุ่ม
เฮ้ยสิบวันที่สิบสองสิงหาวันแม่นะไม่หยุดกันเหรอ
อ่ะ ไม่หยุดรายการเราไม่หยุดรายการเราเป็นรายการสดครับน้องๆเขารอดูเราอยู่ครับ
โอเค ครับ ครับ
เออทำกับข้าวให้แม่ได้ปะ
ทำกับข้าวใช่ไหมขอนึกก่อนนะได้ได้ได้พอไหวอยู่
เดี๋ยวเอาคุณแม่กับคุณลูกทำกับข้าวด้วยกันดีกว่า
ได้ค่ะ
ได้ครับ
ได้
แต่แต่คุณแม่บอกอย่างหนึ่งว่าไม่ทราบจะผ่านอย.หรือเปล่า
อะไรครับ
อ่
<laughs>
เพราะว่าอย.ในความหมายแม่คือไม่อร่อย
า
อ่าคือน้องๆที่อยู่ทางบ้านนะคือแม่พี่โบจีนี่ตลกมากเลยนะคือ
ครับ คุณเดี๋ยวคุณไปเจอพ่อผมแล้วคุณจะรู้ว่าทำไมผมออกมาเป็นอย่างนี้
คือ ตลกหมด ตลกหมด มางั้นพาไปทำเลย
โอเค
งั้นงั้นคุณโบจีจะให้คุณแม่ทำช่วยไหมหรือว่าจะให้คุณแม่นั่งรอ
เดี๋ยวคุณแม่นั่งรอดีกว่าคุณอะมาช่วยผม
อ๋อ อ๋อโอเคงั้นคุณนำเลยฮะ
มา
งั้นคุณแม่นั่งรอตรงนี้นะครับ
ค่
แป๊บนึงนะ
ครับผมครับ
ะ
ตรงตรงนี้ใช่ไหมฮะห้องครัวไปทางนี้ใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวคุณ นั่นห้องอาม่าผม
อ๋อเหรอฮะ <laughs>
เดี๋ยวตีมือแตกเลย
Do you need some time?